สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AB Collagen ผสมรังนกแท้เพื่อสุขภาพ
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะนั่นก็คือสุดยอดคอลลาเจนนะทำไมถึงกล้าพูดว่าสุดยอดคอลลาเจนเพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใส่รังนกนะฮะและก็วิตามินซีด้วยนะวิตามินซีหลายเจ้าอาจจะใส่แต่ว่ารังนกนี่ไม่มีใครกล้าใส่เพราะรังนกเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนจีนเขาจะเปรียบเสมือนว่าเป็นทองคำขาวเลยทีเดียวนะฮะราคาจะสูงเหมาะสำหรับผู้ป่วยหรือคนที่อยากจะดูแลสุขภาพวันนี้เขามาบรรจงใส่เรียบร้อยแล้วใน
อืม อ่า อื ม ค่ะ
AB คอลลาเจนนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ตัวคอลลาเจนของเขาเนี่ยเป็นไตรเพปไทด์นะแล้วก็ดื่มไปแล้วเนี่ยใช้งานได้เลยไม่ใช่เป็นตัวที่แบบว่าตัวใหญ่หมายถึงว่าอนุพันธ์ที่ใหญ่อนุพันธ์ใหญ่ต้องเหมาะสำหรับการทานะฮะ
อ่า อ๋อ
อันนี้เหมาะสำหรับการทานนะฮะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวแล้วบวกกับวิตามินซีลงไปด้วยเนี่ยจะเพิ่มกลไกในการออกฤทธิ์ได้ดีมากๆกระดูกเนี่ยแน่นอน
ค่ะแม่
100% แข็งแรงแน่นอนใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดกระดูกนะครับปวดหัวเข่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายหรือคนที่อายุ
ค่ะ
20 ถึง 30 40 50 60 70 80 90 ถึง 100 ก็ต้องทานคอลลาเจนเพราะ 25 ไม่ผลิตเรียบร้อยแล้วนะฮะเราต้องเติมเข้าไปเติมเข้าไปและใช้แค่นิดเดียวไม่ได้ใช้เยอะเขาต่างจากยี่ห้ออื่นนะ
อ่าแม่
ยี่ห้ออื่นต้องใส่ประมาณ2-3 ช้อนใช่ไหมอันนี้เขาช้อนเล็กๆช้อนเดียวอยู่จบแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ๋อ จบเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณซื้อ AB Collagen ซื้อ 1 กระปุกนะคะ แถมให้ 1 กระปุก และยังแถมให้อีกกับขนาดพกพาอีก 1 กระปุก ในราคาพิเศษเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น สนใจโทรเลยค่ะ 0655941925 ย้ำอีกรอบนะคะ
โหถูกมาก
0655941925 ค่ะ
คุณผู้ชมนะราคาไม่แพงเลยนะฮะ900 กว่าบาทนะฮะแถมแล้วแถมอีกนะฮะสำหรับเจ้าแรกเจ้าเดียวใส่ลังนกด้วยนะฮะ
ค่ะ
เก้าเกริกพลแยกทางกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหมายความว่าแยกออกจากค่ายนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ปังมากงานแน่นคิวงานแน่นยอดวิวยอดเพลงทะลุทะลุถล่มถล่มทลายแล้ว
ค่ะ คือเส้นทางของเราเนี่ยเหมือนแยกทางกันเลยนะมันสวนทางกันเลยอะแต่ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสค่ะสำหรับน้องเก้าเกริกพลนะเจอดราม่าอะไรต่างๆมาก็เยอะโดนเหมือนหลายคนก็บอกว่าน้องโดนโกงไปแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยน้องเนี่ยคิวแน่นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะน้องเขาเนี่ยโพสต์ตารางงานเอาไว้ใน
ฮะ
Facebook ที่มีคิวจองตัวทั้งในกรุงเทพรวมไปถึงต่างจังหวัดอยู่หลายที่เลยแล้วน้องเนี่ยมีการเขียนข้อความเชิญแฟนๆมาร่วมงานด้วยนะคะใกล้ตรงไหนมาจอยกันนะครับนี่น้องเก้าก็บอกมาแบบนี้เลยนะคะนอกจากนี้ผลงานเพลงที่น้องเนี่ยเคยแต่งเอาไว้นะคะเมื่อปีที่แล้วก็มีคนให้ความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยกับเพลงที่ชื่อว่ามีสิทธิ์รักไม่มีสิทธิ์ครอบครองตอนนี้ยอดเข้าชมกว่า4ล้านวิวแล้วนะคะน้องเก้าบอกว่ายอดวิวเนี่ยขึ้นรายวันเลยวันละแสนวิวนะคะรู้สึกขอบคุณทุกคนมากและก็แง้มอีกว่าต้นเดือนหน้าจะมีโปรเจกต์ใหญ่อยากให้รอติดตามกันครับ
ไหมล่ะ อ้าวนะฮะ ยกเลิกฉายหนังนะ The Kingmaker ใช่ไหมฮะ
ใช่แม่
ที่หาดใหญ่นะเจ้าหน้าที่รัฐแจงผู้ใหญ่ไม่สบายใจมันเป็นเรื่องราวของอิเมลดามาโกสและก็ตระกูลของเขานะฮะที่ทำให้ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพับลงไปเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ ล่มจมอ่ะแม่
เริ่มนั่นแหละค่ะเป็นยังไงฮะ
คือการฉายหนังเรื่องนี้นะคะ The Kingmaker ที่หาดใหญ่เนี่ยเขาถูกยกเลิกเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ขอให้ระงับด้วยเหตุผลที่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยรู้สึกไม่สบายใจกลัวว่าจะล่อแหลมสื่อไปในแนวทางเดียวกับประเด็นที่มีการเคลื่อนไหวเรียกร้องกันอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็ทั้งเนื้อหาชื่อเรื่องถึงแม้กระทั่งเรื่องของโปสเตอร์เนี่ยที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์มันก็ดูมีความหมิ่นเหม่ล่อแหลมสื่อไปในแนวทางเดียวกันกับประเด็นอ่อนไหวที่มีการเรียกร้องกันอยู่ตอนนี้เลยให้ทางผู้จัดเนี่ยพิจารณาระงับกิจกรรมนี้หน่อยแต่ว่าทางผู้จัดเนี่ยจะออกประกาศอย่างเป็นทางการว่าหนังสารคดีเรื่องนี้ไม่ได้เป็นหนังที่เกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใดถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ได้อยู่แต่เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับทางเจ้าหน้าที่รัฐผู้จัดเขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคระงับไปเลยละกันนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมฉายหนังนี้แต่ก็มีคำถามแล้วก็ความไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นมาว่าทำไมถึงมีกรณีแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเกินกว่าที่ขอบเขตกฎหมายมีการกำหนดเอาไว้หรือเปล่านะคะแต่ว่าสำหรับหนังสารคดีเรื่องนี้เนี่ย The Kingmaker ก็อย่างที่แม่บอกไปเนี่ยคือเขามีชื่อไทยนะคะว่าแด่ลูกผัวและตัวฉันเองกำกับโดยลอเรนกรีนฟิลด์นะคะผู้กำกับชาวอเมริกันที่เขาบอกเล่าชีวิตแล้วก็ความเป็นไปของอิเมลดามาโกสอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะของฟิลิปปินส์เป็นภริยาของนายเฟอร์ดินานด์มาโกสอดีตประธานาธิบดีที่ถูกประชาชนเนี่ยโค่นล้มให้ลงจากอำนาจในปี 1986 ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายให้เห็นตัวตนแล้วก็แนวความคิดของอิเมลดานะคะในการเข้าสู่เส้นทางอำนาจการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยหรูหราท่ามกลางความทุกข์ร้อนยากลำบากของประชาชนชาวฟิลิปปินส์รวมไปถึงแผนการนำครอบครัวของเธอหวนคืนสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่งซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้มีการจัดฉายอยู่นะคะโดย
อืม ถูกต้อง
Documentary Club ในโรงภาพยนตร์2แห่งก็คือ House 3ย่านแล้วก็ Lido Connect กรุงเทพมหานครค่ะ
นะฮะ The Kingmaker หลายคนบอกว่าไปดูมาแล้วสนุกนะฮะ
อืม
พี่เต๋าได้ดู teaser แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวมันไม่ได้เกี่ยวกับเมืองไทยเลยนะฮะแต่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
ที่ในเรื่องของการเมืองในประเทศฟิลิปปินส์นะฮะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีความเจริญก้าวหน้าสมัยเฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ยมาเป็นประธานาธิบดีนะฮะแล้วก็มีภรรยาก็คืออิเมลดามาโกสนะแล้วก็มีลูกๆด้วยนะฮะก็เลือกตั้งก็มาชนะแล้วก็พัฒนาประเทศจน เป็นตามหลังแค่ญี่ปุ่น ในเอเชียนะ
อืม โอ้โห
ตามหลังแค่ญี่ปุ่นประเทศเดียว
คือตอนนั้นพัฒนามาก
ถูกต้องพอตอนหลังเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าโกงกันเกิดขึ้น
อืม
มันมีเหตุการณ์โกงกันเกิดขึ้นแล้วประชาชนลุกฮือต่อต้าน
ค่ะ
ระบอบนี้ออกไปแล้วก็อีเมลดาแล้วก็เฟอร์ดินานด์เนี่ยก็หนีไปอยู่ที่ฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ เฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้ฟิลิปปินส์เนี่ยเปิดประเทศฟิลิปปินส์ให้เอาฐานทัพอเมริกันเนี่ยเข้ามาในประเทศตัวเองด้วย
อ
นั่นแหละมันก็เลยทำให้คนฟิลิปปินส์บางคนเขาก็ยังรักอยู่บางคนเขาก็เกลียดบางคนเขาก็ไม่เลือกบางคนเขาก็เลือกอันนั้นมันอยู่ในมุมมองของประชาธิปไตยแต่ว่าอิเมลดามาโกสเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าใช้ชีวิตได้อย่างแบบว่าหรูหราหมาเห่ามากรองเท้าของเธอเนี่ยแบรนด์หมดเลยนะฮะเป็นแบรนด์หมดเลยนะฮะเขาบอกมีเป็นหมื่นๆคู่
ื ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ หู
ในห้องห้องหนึ่ง
ใส่หมดด้วยเหรอน่ะ
แล้วเอาไปไม่ได้ไงตอนหนีออกไปรองเท้ายังอยู่ไง
โอ้โห
แล้วก็หอบเงินหอบทองไปตอนไปอยู่ที่ฮาวายอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนหลังสามีก็เสียชีวิตที่ฮาวาย2 ปีหลังจากหนีออกไปนั้น1986แล้วก็กลับก็เอาศพกลับมาที่กรุงมะนิลาที่เมืองเขาอยู่อ่ะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
นะฮะแล้วเสร็จปั๊บก็ อยู่ก็แช่เย็นไว้ไม่ทำการฝังเพราะเขาเป็นคริสต์ไง
อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อ
แช่เย็นเอาไว้แล้วไม่ทำการฝังแล้วก็อยู่ๆวันดีคืนดีก็โดนตัดไฟเพราะว่าไม่จ่ายค่าไฟ
ค่ะ โอ้ <laughs>
แล้วเขาก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อบองบอง
ค่ะ
บองบองเนาะบองบอง
อืมอืม
บองบองป่ะบองบองนั่นแหละ
ค่ะแม่
บองบองมาโกสเนี่ย
อืมอืม
ตระกูลมาโกสเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วเขาตัดในหนังหรือว่าในสารคดีเขาจะตัดภาพสลับแล้วเราเห็นถึงว่าเขาจัดงานวันเกิดให้กับลูกเขาหรือตัวเขาเนี่ยเขาจัดแบบยิ่งใหญ่เลยนะในบ้านของเขาในคฤหาสน์รู้นะแต่คนฟิลิปปินส์ยังนอนข้างถนนยังไปเก็บอาหารกินอยู่ตามถังขยะประชาชนลำบาก
หรูหราเลย อ๋อ ตัดภาพมามันแตกต่างกัน
แล้วก็ตอนที่โดนยึดเนี่ยคนเข้าไปดูความหรูหราห้องนอนเอยทุกอย่างเอยหรูหราหมดแล้วพอไปดูสภาพของคนที่ไปดูบ้านของผู้นำตัวเองอ่ะอยู่แบบว่าเป็นสลัมซอมซ่ออ่ะ
โห อ๋อมันต่างกันน่ะค่ะ
อยู่ข้างน้ำเน่าอ่ะแล้วก็บอกว่าโอ้ทำไมเขาใช้ชีวิตกันอย่างหรูหราอย่างนี้ทั้งที่คนในประเทศตัวเองยังไม่มีจะกินแล้วอ่ะ
จะตายแล้ว
จะตายอยู่แล้วอ่ะแต่ตัวเองใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าอ่ะนั่นแหละมันก็เลยเป็นสารคดีแต่ว่าอิเมลดาก็ตามภาพที่เป็นโปรโมทใน
อ๋อ
YouTube อ่ะก็มีการเดินไปแจกตังค์แจกตังค์แจกตังค์เด็กๆบ้างละบางทีก็ห้ามไม่ให้เด็กมาเอาตังค์เยอะอ่ะเนาะ
ค่ะแม่ อืม อืม
หรือไม่บางทีก็ไปตามโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจกตังค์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 อย่างนี้ไง
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้เขาก็อยากจะกลับเข้ามาในวงการ การเมืองอีกรอบหนึ่งแต่มันโดนคดีเก่าไง
อืม อืม
ซึ่งมันจะเจอเครื่องเพชร
เออเยอะเลย
มีภาพวาดที่มันแพงมหาศาลน่ะข้างหลั
เขายังคิดจะกลับมาอยู่แล้วแม่
งนะที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยตัดภาพมาอีกสักครั้งนึงใช่ไหมฮะตัดภาพอีกสักครั้งนึงข้างหลังเนี่ยอันนี้เป็นอีกห้องนึงนะแล้วก็จะมีอีกห้องนึงซึ่งมีภาพวาดของไม่แน่ใจว่าจะเป็นภาพวาดของศิลปินชื่อดังระดับโลกเนี่ยหลายภาพเลยยุคนั้นถ้าเกิดใครไม่ได้รวยมาเป็นมหาเศรษฐีหรือไปเป็นพิพิธภัณฑ์ระดับโลกเนี่ยซื้อไม่ได้นะแต่เจ๊แกซื้อได้หมดเลยนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เฮ้ย โหรวยขนาดไหนเนี่ย
แต่ประชาชนแกลำบากไงไม่มีจะกินแล้วไง
ขอ ค่ะแล้วเขายังจะกลับมาสู่เส้นทางการเมืองอีกเหรอ
แต่ลูกชายเขาได้กลับมาเหมือนกับเป็นอยู่ในจังหวัดในจังหวัดหมู่เกาะอะไรสักอย่างเล็กๆนั่นแหละ
อ๋อเหรออืม
นั่นแหละพี่ก็เต๋าก็นั่งดูอยู่แต่ว่านั่งดูแล้วเขาก็จะเอาภาพเก่าๆสมัยเขาหนีไปที่ฮาวายไง
อืม
เขาหนีไปฮาวายแล้วก็เขาเมื่อก่อนเขาเรืองอำนาจมากอ่ะแล้วตอนหลังเขาก็โดนประชาชนขับไล่ออกไปไงแล้วก็รู้สึกว่าจะฆ่า เขามีการยิงคู่แข่งด้วยนะ สามีของโกราซอนอากิโนด้วยป่ะนางอากิ้โนอ่ะรู้สึกว่าจะยิงด้วยหรือว่ายังไงสักอย่างเนี่ยแหละเพราะว่ามัน1986อ่ะ
โอ ค่ะ อืม แต่ในสารคดีเขามีบอกเอาไว้หมด
มีบอกไว้หมดค่ะบอกไว้หมดในสารคดีที่เป็นสารคดีไม่ใช่ของนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
สารคดีของประเทศฟิลิปปินส์เลยไปดูใน YouTube ได้เลยเขาบอกไว้หมดเลย
อื มค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศเขาเราถึงได้รู้ว่าผู้นำรวยมากแต่กลับกลายเป็นว่า
อ๋อ
ประชาชนน่ะเป็นจะเห็นภาพแบบตัดแบบเราตกใจอ่ะ
ประชาชนน่ะอยู่แบบลำบาก
ผู้นำแบบโอ้โหแบบอยู่
หรูหรา
ปาร์ตี้วันเกิดหรูหรามากแต่ประชาชนไปหาอาหารกินตามถังขยะอ่ะแล้วนอนอยู่ข้างทงข้างทางไง
อ๋อ ค่ะ อ๋ออืมค่ะ
นั่นแหละค่ะก็เป็นเรื่องราวของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะไม่ใช่ประเทศเรานะฮะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมนะใครอยากจะมีกระดูกที่แข็งแรงสุขภาพที่แข็งแรงดูเด็กขึ้นดูสาวขึ้นดูอ่อนเยาว์ขึ้นและที่สำคัญสองคำจำให้มั่นแข็งแรงโดยเฉพาะกระดูกนั่นก็คือ AB Collagen เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ผสมรังนกนะคุณผู้ชมวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับ AB Collagen ซื้อ 1 กระปุกแถม 1 กระปุก และยังแถมให้อีกขนาดพกพาอีก 1 กระปุก ในราคาพิเศษเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น สนใจโทรเลยค่ะ 065-594-1925 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 065-594-1925 ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดแล้วนะเราสองคนพร้อมทีมงานวันนี้มาสคาร่าไม่โดนเลยเนาะ
โอ้นั่นน่ะสิแม
มาสคาร่าไม่โดนเลยเพราะปกติมาสคาร่าเขาไม่ได้ดูหนังประเภทนี้อยู่แล้ว
่ อ๋อ เขาไปดูแบบไหนคะแม่
AV นะฮะ
AV
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานและก็เธอข้างในอีกหนึ่ง
ก็แม่เมายาอยู่อะ
อีนี่นะฮะสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ